กอล์ฟปวดใจเห็นไมค์ปล่อยโฮหนักมาก ลั่นอย่าให้ร่างสองต้องออกมา ดูเหมือนศึกเรื่องลูกครั้งนี้คงไม่จบกันง่ายๆ หลังจากที่ไมค์พิรัชต์ยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ขออำนาจปกครองบุตรร่วมกับซาร่าคาซิงกินี เพื่อขอให้ศาลพิพากษาเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของลูกชายน้องแม็กซ์เวลล์ ขณะที่ซาร่าขอคัดค้านพร้อมทั้งยืนยันว่าจะไม่ยอมให้ฝ่ายชายได้เซ็นรับรอง ล่าสุดวันนี้ไมค์พิรัชต์ก็ได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตา ผ่านรายการโหนกระแส ขณะที่พิธีกรหนุ่มอย่างหนุ่มกรรชัย ก็โผล่เข้ากอดบีบมือให้กำลังใจพระเอกคนดัง ล่าสุดพี่ชายที่รักอย่างก๊อฟพิชยะ หลังเห็นน้องสุดกลั้นน้ำตาปล่อยโฮอย่างไม่อายใครกลางรายการ ก็เจ็บปวดไม่แพ้กันและได้เขียนข้อความสุดเดือดผ่านทวิตเตอร์ว่า I love you blah please stay strong ตอนนี้คนเข้าใจเยอะขึ้นมาก เราคิดดีทำดีมันออกมาเอง อะไรในอดีตให้มันผ่านไป ส่วนใครด่าอะไรโดยไม่อ่านให้มันดีๆ ให้ถึงแกนทำร้ายความรู้สึกน้องตบปากให้ #ไมค์พิรัชต์น้องผมไม่ใช่คนที่เสียน้ำตาง่ายๆ ยากมากในชีวิต ที่ผมเห็นเขาเป็นแบบนี้แทบไม่เคยเลย ยิ่งพอโตขึ้นมาไม่เห็นเลยมันบีบใจมาก หยุดทำร้ายคนคนหนึ่งที่พยายามทำเพื่อลูก อย่าให้ร่างสองผมออก และยังทวิตข้อความอีกว่า อยากได้อะไรคนเราควรหาเองไม่ใช่บอกทีทำทีลงภาพที ลงบ่อยลงเก่งให้คนคิดว่าทำ ส่วนคนทำทำไปสิ อยู่ห้องคนเดียวนางแก่บทภาษาจีนเป็นเดือนๆ ให้คนขับรถสอนการบ้านเด็ก พอถามทำไมเป็นงี้อีกวันลงสตอรี่สอนเองดัก ส่วนเพื่อนปากดีจุดไฟเพิ่มเชื้อเก่ง งานนี้แฟนๆ แห่ให้กำลังใจหนุ่มไมค์และยังฝากไปยังหนุ่มกอล์ฟและอยากให้ครอบครัวดูแลดีๆ ขณะเดียวกัน ยังเชียร์ให้หนุ่มกอล์ฟกลายเป็นร่างสองออกมาฟาดบ้าง